สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าค่าความสามารถ หรืออาจจะหมายถึงมูลค่าที่คุณสามารถสร้างขึ้นให้กับคนที่คุณห่วงใย ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง วันนี้คุณเคยลองคิด หรือประเมินค่าความสามารถของตัวคุณเองบ้างไหมครับ ว่าคุณมีค่าความสามารถเท่าไหร่ ถ้ายังนึกไม่ออก เรามาลองดูตัวอย่างบุคคลเหล่านี้กันครับ เรามาลองสมมุติกันนะครับว่าจากอายุ 25-60 ปีทั้งหมด 35 ปีนะครับ คุณ A มีรายรับเดือนละ 15,000 บาท เท่ากับ 180,000 บาทต่อปี ค่าความสามารถสะสม 35 ปี เท่ากับ 6,300,000 บาท คุณ B มีรายรับเดือนละ 25,000 บาท เท่ากับ 300,000 บาทต่อปี สะสม 10,500,000 บาท คุณ C รายรับต่อเดือน 50,000 บาท เท่ากับ 600,000 บาทต่อปี 35 ปี มีความสามารถสะสม 21,500,000 บาท จากตัวอย่างคุณคงเห็นแล้วนะครับว่าตัวเองมีความสามารถเท่าไหร่ ลองคำนวณดูเล่นๆดูนะครับ ว่าคุณจะเป็นคุณ A คุณ B หรือว่าคุณ C ครับ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่สามารถล่ะครับ ค่าความสามารถที่เราคิด หลังจากวันนั้นน่าจะเท่ากับ0และถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ นับว่าโชคดีแล้วครับ เพราะว่าเรามีวิธีในวันที่คุณไม่สามารถ แต่คุณยังสามารถรักษาค่าความสามารถได้เท่าเดิม เรากลับมาดูที่ตัวอย่างครับ เราสมมุติว่าตัวอย่างของคุณ C เราให้คุณ C อายุ 35 และวางแผนเกษียณอายุตอน 60 ปีนะครับ คุณ C มีรายรับอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเดือน 600,000 บาทต่อปี ซึ่งคุณ C สามารถสร้างรายได้รวมทั้งหมด 15 ล้านบาท แต่ถ้าเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นก่อนล่ะครับ รายได้ที่หวังไว้ให้แก่ครอบครัวในแต่ละปีจะเป็นยังไง แล้วครอบครัวจะอยู่อย่างไร เพราะอนาคตที่มั่นคงคือการวางแผนที่ดี วันนี้เรามาวางแผนกันครับ คุณ C มีรายได้ 600,000 บาท คุณ C จัดสรรเงิน 11% หรือประมาณ 66,900 บาท เท่านี้คุณ C ก็สามารถสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวได้ถึง 3 ล้านบาท ซึ่งเงิน 3 ล้านบาทที่คุณวางแผนให้กับครอบครัวนั้น ยังสามารถช่วยพยุงครอบครัวได้ไปอีกประมาณอย่างน้อย 5 ปีในการตั้งหลักนะครับ เพียงจัดสรรเงิน 66,900 บาทต่อปี ไว้กับบริษัทประกันที่เชื่อถือได้ กับตัวแทนที่ไว้ใจได้ เพื่อสร้างหลักประกันให้กับครอบครัว อย่าปล่อยให้วันที่คุณล้มแล้วต้องล้มทั้งบ้าน